สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนมาเจอกันกับเล็ก Wealthy Rich Channel นะคะ คลิปนี้เล็กจะมาเฉลยวิธีการทำให้ดอกไม้บานสวยงามดอกใหญ่เน้นย้ำนะคะ ดอกใหญ่ต้นแข็งแรงรากเยอะและบานนานค่ะ คุณนายตื่นสายที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เล็กบำรุงด้วยตัวค่ะทีนี้ใครปลูกปุ๋ยตัวนี้เลยนะคะ
มานี้ แนะนำอะไรไม่งาม
เบิกบานค่ะท่านผู้ชมเบิกบานนะคะ ใครสนใจ add ไลน์ไปสั่งได้นะคะ แอดเบิกบานค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเล็กจะขึ้นข้อมูลให้นะคะ ถ้าไม่ดีจริงเล็กไม่มาพูดบ่อยขนาดนี้นะคะ ใช้มาตลอดระยะเวลา สาม ปีกว่านะคะท่านผู้ชมเป็นหัวอาหารเสริมสำหรับพืชค่ะ ตัวนี้นะคะคุณสมบัติเด่นๆของเขาเลยคือช่วยทำให้พืชต่างๆแข็งแรงเติบโตไวออกดอกออกผลเร็วและดกมาก ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอนดีกับพืชทุกชนิดนะคะ โดยเฉพาะข้าวท่านผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่เนี่ยคือคุ้มมากหนึ่งกระปุกนี้นะคะหนึ่งลิตรเนี่ยสามารถใช้กับน้ำได้ถึงสองร้อยลิตรเลยค่ะ ส่วนใครจะใครจะผสมประมาณน้ำยี่สิบลิตรนะคะ
ส่วนผสมกับ
ให้ใช้ปุ๋ยเบิกบานหนึ่งร้อยมิลลิลิตรหรือประมาณน้ำครึ่งแก้วนะคะ ส่วนวันนี้เล็กจะใช้ฟอกกี้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะใส่ให้ท่านผู้ชมดูอ่าอธิบายนิดนึงปุ๋ยเบิกบานเป็นปุ๋ยที่ปลอดภัยนะคะ แรกๆจะถ้าใหม่ๆจะเป็นสีเขียว นานไปจะเปลี่ยนสีก็เหมือนสบู่นะคะ เล็กทำสบู่เช่นเดียวกันเป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นานไปสีของสบู่จะเปลี่ยนนะคะท่านผู้ชมนั่นคือสีของธรรมชาติไม่ต้องตกใจ ส่วนปุ๋ยตัวนี้เรียกปุ๋ยหอมก็ได้นะคะ จะมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมนะคะท่านผู้ชมปลอดภัย ใครปลูกอะไรไม่งามเล็กแนะนำเลยนะ อย่างแม่คำปนนะคะเอาไปใช้กับข้าวข้าวได้ผลผลิตเยอะมากค่ะท่านผู้ชมเพิ่มขึ้น แล้วก็พริกนะคะ ที่แม่คำปนปลูกเนี่ยไม่ค่อยติดลูกไม่ได้ผลค่ะ เอาไปฉีดดกมากนะคะท่านผู้ชมเห็นผลจริง อ่าเล็กจะใช้แค่หนึ่งฝานี้นะคะ ต่อหนึ่งฟอกกี้ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็เขย่าแล้วฉีดได้เลยค่ะ ใครปลูกอะไรไม่งามนะคะ พืชผักต่างๆ เอาไปฉีดได้เลย จากนั้นนะคะเราก็ เขย่า ให้เข้ากัน นี่ นี่ค่ะ อ่า มาดูนะคะ ฉีดได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็น กุหลาบนะคะ ที่ชำไว้เนี่ยเห็นไหม รากมาแล้วค่ะ แตกยอดใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ เล็กจะเอามาเร่งให้กุหลาบแข็งแรงและโตไว คุณสมบัติก็คือทำให้พืชแข็งแรงเติบโตไวดกนะคะ ออกดอกออกผลและดกมากค่ะ นี่คือคุณสมบัติของเขานะคะ เพราะฉะนั้นช่วยเพิ่มผลผลิตค่ะ เบิกบานนะคะ เล็กจะให้ข้อมูลไว้เข้าไปสั่งได้เลยนะคะท่านผู้ชม เป็นปุ๋ยที่ปลอดภัย เร่งให้โต เป็นอาหารเสริมนะคะ เหมือนกับคนนั่นแหละนะคะ คือกินอาหารครบ ครบห้าหมู่บางทีก็ไม่พอถ้าเสริมอาหารเข้าไปอีกนะคะก็จะทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นด้วยอันนี้ก็เช่นเดียวกันและปุ๋ยเบิกบานสามารถใช้ร่วมกับปุ๋ยคอกนะคะน้ำหมักต่างๆได้เลยเนาะใครชอบแบบปลอดภัยก็สั่งเลยนะคะปลูกอะไรไม่งามสั่งเลยจ้าฉีดเข้าไปเลยนี่สัปดาห์ละครั้งนะคะท่านผู้ชม เร่งให้โตไวมากได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะปุ๋ยเบิกบานเล็กใช้มานานแล้วสังเกตไหมว่าเล็กปลูกอะไรก็งามจริงๆไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเยอะมากใช้ปุ๋ยเบิกบานฉีดค่ะข้าวยิ่งสวยเดี๋ยวเล็กจะพาไปดูนะคะ ข้าวสวยมากค่ะ นี่ ฉีดได้เลยค่ะ นี่ ฉีดฝอยๆนะคะ ทั้งรดทั้งฉีดได้เลยนะคะระบบรากถ้ารดก็จะซึมเข้าสู่รากได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็ฉีดได้เลยนะคะก็ฉีดแบบนี้พริกมะเขือ พืชผักที่กินใบนะคะปลอดภัย เร่งโต ทำให้รากแข็งแรงต้นแข็งแรงนะคะนี่ตรงนี้คุณนายตื่นสายแล้วก็แพรเซี่ยงไฮ้เล็กรับรองออกดอกสวยเหมือนกับที่เห็นนี่แน่นอนค่ะ สวยจริงๆสวยมากเลยของจริงสวยกว่าในรูปอีกนะคะท่านผู้ชมดอกดกมาก นะคะ เดี๋ยวเล็กกำลังลงใหม่ที่สวนนะ นี่ก็จะใช้ปุ๋ยเบิกบานนี่แหละค่ะข้างในนี่นะคะนี่เป็นพวงคามเห็นไหม แตกยอดใหม่อีกแล้วอันนี้เล็กเพาะเมล็ดนะคะก็จะเอามาฉีดบำรุง มีถั่วด้วยค่ะฉีดลงไปเลย ก็จะให้ขึ้นค้างตรงนี้นะคะ ถั่วเดี๋ยวเล็กเอามาปลูกอีกทดสอบเมล็ดเฉยๆนี่ค่ะฉีดลงไปเลย ดอกใหญ่สวยสมบูรณ์แน่นๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมแน่นมาก พิมพ์คำว่าปุ๋ยเบิกบานค่ะพิมพ์คำว่าปุ๋ยเบิกบานนะคะถ้าเป็นไลน์นะคะก็มีแอดด้วยนะคะเบิกบานค่ะแอดเบิกบานนะคะเดี๋ยวเล็กจะขึ้นให้เบิกบานนะคะเบิกบานสมชื่อเลยสวยมากใส่อะไรก็งามรับรองว่าเห็นผลจริงแน่นอนค่ะถ้าไม่ดีจริงไม่ปลอดภัยเล็กไม่มาพูดให้ท่านผู้ชมฟังแล้วก็ไม่เอามารีวิวนะคะอันนี้คือการรีวิวให้คือเห็นผลจริงดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมติดต่อไปได้นะคะใครสนใจใครปลูกผักกินนะคะเดี๋ยวหมดหน้าฝนไปปลายฝนแล้วนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นหน้าหนาวเป็นเป็นช่วงระยะเวลาในการปลูกผักไว้กินเองนะคะรีบเลยเข้าไปสั่งเลยนะคะทุกคนปุ๋ยเบิกบานจ้าแค่นี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ